สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะนี่กำลังเป็นคลิป Point Blank นะสอน snipe นะวิธีเทพ snipe เลยนะโดยผมเองนะครับผมนายลีโอฮะนะวันนี้จะมาอันนี้คือผู้ช่วยของผมนะฮะคุณผู้ช่วยนะฮะกด tab ดูชื่อฮะดูสังเกตเขาว่ายศสองเพชรแต่ผมยศขีดกากๆนะฮะอ่านะฮะตอนนี้เราเล่นอยู่ที่ Point Blank Server Thailand นะฮะวันนี้จะมาสอน snipe เออเคบอกไปแล้วนะฮะขั้นแรกของการเล่น snipe เลยนะฮะสำคัญมากเลยนะฮะ snipe อะไรก็ได้แต่ผมไม่มีตังค์นะฮะสมัครใหม่ฮะเอา snipe เป็ดนะฮะเรียกง่ายๆใช่ไหมครับ นะหรือ snipe เอส เอส จี นะฮะกระจอกมากครับ snipe นี้นะฮะ ความเฮี้ยนี่ระดับสูงมากเลยนะฮะยิงก็ไม่ตายนะฮะทีเดียวไม่สามารถยิงให้ตายได้นะฮะบางครั้งต้องยิงสองทีนะครับ นะครับแต่จะเห็นว่าเป้าก็ คุณคุณคุณจะมาบังเป้าทำไมฮะโอเคฮะ นะเป้าจะระดับนี้นะฮะโอเคส่วนกระสุนนะก็มีจำนวนห้านัดเต็มยี่สิบห้านัดนะฮะ กฎหลักของการเล่น snipe เลยนะฮะ นะฮะการเทพ snipe ระดับแรกเลยนะฮะเราตอนเวลาเรากดที่ขวานะฮะ จะมีช่องบอกเป็นแกนกลางแนวตั้งนะครับกับเส้นแกนแนวนอนฮะตรงนี้สำคัญมากเลยนะฮะการยิง snipe ให้แม่นนั้นนะฮะเราต้องมองนะฮะอย่างแรกผมจะสอนเส้นกลางก่อนนะฮะเส้นกลางของหน้าจอนะฮะมองดูครับเส้นกลางตรงนี้ใช่ไหมฮะ เวลาเล็ง snipe นะฮะ ปุ๊บเอามาให้โดนตรงกลางอย่างนี้นะฮะ ปุ๊บมาตรงกลางก็ยิงปุ๊บมาตรงกลางก็ยิงเราจะทดลองดูนะฮะ คุณยืนอยู่นั้นก่อนนะฮะคุณผู้ช่วยฮะโอเคหนึ่งสองสาม อย่างนี้นะฮะ โดนนะฮะแต่ไม่ตายนะเนื่องจาก snipe มันกากนะฮะโอเคอีกทีหนึ่งฮะ ไม่โดนครับอันนี้กูว่าวเองครับ <laughs> เอาใหม่นะอายอายอายเขาเลยนะเนี่ยยิงก็ไม่โดน โอเค นะฮะก็จะสังเกตว่าเป็นการยิงเป้าแบบ มองแนวเส้นกลางนะฮะมองจากแนวเส้นกลางนะครับผมเอ่อขอบคุณคุณผู้ช่วยครับมาช่วยรออีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ขอความร่วมมือด้วยนะฮะอันนี้ต้องขอบคุณเขาเลยนะฮะส่วนถ้าเกิดใครอยากจะไป channel เขานะใน YouTube ก็มีเหมือนกันนะคลิกที่ลิงก์ด้านข้างนี่เลยนะครับส่วนคลิปคุณมีคนหลายคนบอกว่าเมื่อไหร่คลิปต่อไปจะมาพดต่อไปจะมานะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าหลังสงกรานต์นะครับเปิดคลิปนี้จะมานะฮะโอ้อีกนานเลยนะฮะก็ไม่อีกสองวันนะฮะโอเคคุณผู้ช่วยมาครับ ฮะโอเคผมจะเล่นจากการมองเส้นอุ้ย
Helmet protection.
ไอ้สัส เฮ้ยมึงฆ่ากูทำไม เนื่องจากผู้ช่วยเขาทรยศนะ มันเป็นอะไรที่เยี่ยมมากนะมองเส้นกลางครับอย่างนี้นะฮะ โอเคคุณผู้ช่วยครับ ลองเล่นแบบ อ่าวิ่ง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 ดูนะวิ่งวิ่งไปวิ่งมาเหมือนไม่ก็ควัก snipe มายิงผมเลยก็ได้ฮะผมจะลองสู้กับคุณดูนะจาก step ที่ผมเคยบอก นะฮะอันนี้ไม่ตายนะ
Double kill.
นะฮะจะได้ประมาณนี้ฮะ สังเกตได้ว่าโอ้โหวิธีนี้เป็นวิธีแจ่มจริงแต่ผมพอสอนนี้เสร็จแล้วเราจะไปยิงไก่กันนะฮะยิงไก่ที่เซิร์ฟ beginner นะฮะ begin beginner บอกว่า น่าจะใช่นะ beginner ฮะ จำไว้มองเส้นกลางครับมองเส้นกลางครับ เชี่ย ตุ๋ยเลยสัตว์ อ้าวยิงกูทำไม snipe อะไรครับเนี่ย พี เอส จี เก้าสิบ โอ้โห รุ่นใหม่จากอิตาลีเลยนะ นะฮะ โอเค อีกพอยิงประมาณสักสิบตัวแล้วก็เดี๋ยวย้ายกันเลยนะฮะ ทดลองไปก่อน เล่นเต็มที่ครับ เล่นเต็มที่ไม่ต้องอ่อนให้ผมนะฮะ อ่า นะฮะ ประมาณนี้ฮะ อืม What the hell ไอสัตว์ โอ้ อันนี้ อืม ครับผม ยิงทีเดียวตายมีโอกาสสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วมั้ง นะฮะ ผมไม่ได้ยินเสียงคุณเลยนะ คุณไม่ไม่ต้องพูดหรอกครับ ตาย ฮะอีกโอเค โอเค
เกมเนี้ยเหรอ ถ้าไม่เรียนก็รับ
อืม ใช่ครับผม อันที่เขาพูดไว้นะฮะ อันที่เขากล่าวไว้นะฮะ อีกสองตัวครับ นะฮะ
ครับ เกมนี้บ้านจนไม่ได้นะครับ
ครับผมว่าเกมนี้ไม่สามารถเก็บอาวุธได้นะ ต้องเก็บได้เฉพาะฝั่งตัวเองนะฮะ คือเราบ้านจนไม่ได้นะ บ้านจนถึงอะไรนะ ก็คือว่าวิ่งไปเก็บไปคนอื่นแล้วคนอื่นก็บอกว่าบ้านจนเหรอไอ้สัตว์อย่างเงี้ยนะฮะ ตุยคิว
เกมเราซื้อไอ้
ครับผม แค่แค่แค่กูโยนปืนแค่นี้มึงมึงเอื้อมมือไปเก็บไม่ได้เหรอวะ ฮะเหี้ยเฮ้ย โดนไปหนึ่งนัด Triple kill โอเคบุกครับบุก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 เต็มบุก โอเคตาย ตายอยู่เบสโอเคครับเสร็จทดลองเสร็จแล้วไปออกไปยิงไก่กัน โอเคครับโอเค เต็ปมีดนะฮะ นะฮะ headshot อย่างนี้นะฮะ มีดสั้นนี่อ่ะ อย่างนี้นะไม่ตายฮะ อ้าว Chain Slugger. รับนี่นะฮะ Double kill. Double kill เอาไปเลยหนู โอเค ได้เรื่องหน่อยนะฮะ โอ้โหกูจะอธิบายการถือปืนแบบชาวล็อกแล้วหน่อยแม่งเอ้ย โอ้ไก่หลับ นี่ครับการถือปืนแบบชาวล็อกเลยนี่ชาวล็อกก็ต้องถือปืนงี้โอ้ เออ อย่างนี้เลยนะฮะ triple kill เลย เออ นะ เฮ้ยไก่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  เอา โดนไก่มั่วครับ triple kill นะครับ โอ้สเปซปั๊บไม่ตายนะ โอ้ยเทพเว้ย นี่เอาไว้ทันเทพอะ เออไก่หลับเก็บซากนะฮะ ตามด้วยมีดครับ เอออย่าไอ้ม่วงม่วง อ้าวขอบคุณครับ ดีคนช่วยนะจะตายห่าได้เลยสี่เองนะ สี่นะสี่ไปทำเหี้ยได้ฮะ baby baby oh shit baby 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 oh like baby baby เฮีย โอ้ยังคิวได้ยังคิวได้ โอ้ยังคิวได้ยังคิวดักดักเร็วดักดักเร็วพวกดักดักผมไม่อยากตายนะผมจะแอบอยู่อย่างนี้นะ ผมไม่อยากตายครับ ตาย เอา เอ้ยบีดบุ๊กเออ headshot นะฮะอันนี้เป็นการเล่นมีดแบบเกรียนๆนะฮะ เรายังไม่ได้โชว์ step snipe เลยนะฮะ โอ้ยไม่ไหวฮะ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ นี่นะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ แล้วก็ทำการมีชื่อ headshot นะฮะ แล้วก็ยิงเลย chain killer นะฮะโอเคจะเห็นว่า step snipe เรานี่ใช้ได้เลยนะโอ้โหไม่เสียชาติเกิดที่สอนมาเลยนะ โอ้ยมันจะต่อยกูทำไม อย่างงี้นะฮะอ่าลงไปนอนนะฮะ ยืนงงในดงขี้นะ ตั้งแต่ โอ้ไม่ตายแล้วครับเจอมิดชู unstoppable unstoppable เฮ้ยไปไหนไก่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 นะฮะนี่เป็นงานคิวไก่เบื้องต้นนะโดยการเอามีดสั้นฟันที่หัวนะจะทำการ headshot